เฮาก็ยังคงอยู่ในบรรยากาศของการจัดงานวันข้าราชการพลเรือนดีเด่นอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาไปต่อกันที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เพิ่นมีการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้กับข้าราชการพลเรือนดีเด่นที่เป็นแบบอย่างที่ดี แล้วก็ธำรงไว้ซึ่งความดีงามนะคะ เนื่องในวันข้าราชการพลเรือนประจำปี 2565 เฮาไปติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
ทุกๆท่านในทุกๆเรื่องที่ผ่านมาใน
ในทุกๆปี จังหวัดนครราชสีมาจะพิจารณาคัดเลือกข้าราชการพลเรือนที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้อง ซื่อสัตย์สุจริต เป็นธรรม และพากเพียรอุตสาหะ เพื่อเข้ารับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติในฐานะข้าราชการพลเรือนดีเด่น โดยปีนี้จังหวัดนครราชสีมาได้คัดเลือกข้าราชการเพื่อเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี 2565 จำนวน 4 คน ประกอบด้วย นางจิตสมนัสชัยวงศ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมา นายอนันต์โกนสันเทีย สาธารณสุขอำเภอคง นายวิทยาแก้วพรหม นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สำนักงานเกษตรอำเภอประทาย และนางสาวบุษกรพิรบัน ผู้อำนวยการส่วนพัฒนาผู้ต้องขัง เรือนจำอำเภอสีคิ้ว
หลักในการทำงานนะคะก็คือทำงานณจุดหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดค่ะ แล้วเพราะเราเป็นเฟืองเกียร์ที่จะขับเคลื่อนหน่วยงานไปสู่องค์กรได้ค่ะก็
การทำงานที่เป็นข้าราชการก็คือต้องเป็นข้าราชการของประชาชน เป็นข้าราชการที่ดีนะครับ แล้วก็ทำเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนครับ ในส่วนของหลักการทำงานส่วนตัวก็คือ ใช้หลักของความเข้าใจในความเป็นมนุษย์ หลักของคือหัวใจความเป็นมนุษย์ แล้วก็ถ้าเป็นสรุปเป็นหลักการทำงานส่วนตัวก็คือเข้าใจคน สนใจงาน ประสานสามัคคีแล้วก็มีคุณธรรม ก็คือเข้าใจความแตกต่างของคน แล้วก็ให้ความสำคัญกับงานที่เกิดขึ้น แล้วก็เชื่อมประสานกับทุกหน่วยงานเพื่อให้เกิดผลงาน แล้วก็ต้องใช้หลักคุณธรรมในการนำชีวิตครับ
ทำงานครับผม
ครับถ้าจะฝากถึงรุ่นหลังก็คือข้าราชการคือผู้รับใช้ประชาชน เพราะนั้นเราทำให้ดีที่สุดเพื่อให้ประชาชนมีความสุข แล้วสุขที่ได้นั้นก็จะคืนมาเราเองครับ
ข้าราชการถือว่าเป็นผู้มีบทบาทหน้าที่สำคัญในการบริหารราชการแผ่นดิน เพื่อประเทศชาติและประชาชน ในฐานะผู้ที่กระทำกิจการและงานของพระราชา เป็นหน้าที่ที่มีเกียรติและมีความหมายลึกซึ้งสำหรับรางวัลที่ได้รับอาจจะมีไม่เพียงพอสำหรับข้าราชการพลเรือนทุกคน แต่เชื่อมั่นว่าข้าราชการทุกคนยังคงมีความตั้งใจ และพร้อมที่จะเสียสละ ทุ่มเท พลังความสามารถเพื่อทำหน้าที่ในการสร้างประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติอย่างเต็มความสามารถ
การดำรงตนของข้า